พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ 62 ชายแซ่หลิน กลางหุบเขาไร้นามแห่งหนึ่งมีหมอกขาวปกคลุมหนาทึบมีกลุ่มชายฉกรรจ์สองคนและชาวร่างปวกเปียกอีกหนึ่งคนเขาถูกเชือดมัดไว้ตามตัวเปื้อนฝุ่นพวกเขาเดินตะเกียกตะกายอยู่ท่ามกลางความมืดครึ้มของพงไพรแสงคบไฟสั่นไหวดวงตาของพวกเขาฉายแววกังวลเสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบใต้เท้าเวลาเดิน ดูเหมือนเราจะหลงทาง ใช่แน่แน่ลูกพี่ เป็นเพราะเจ้าเลยบอกนี่เป็นทางลัดๆก็มันจริงนะลูกพี่สมัยก่อนข้าเคยผ่านแถวนี้มา 2-3 ครั้งแต่ไม่รู้ทำไมตอนนี้บรรยากาศป่ามันเปลี่ยนไป จุจุเงียบก่อนนั่นเสียงอะไร ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะลูกพี่ ไอ้โง่ ไม่รู้จักฟังเสียงแห่งความเงียบย่อมได้ยินเสียงแห่งความตายก่อนใครจำไว้ ฟังชายฉกรรจ์สองคนพูดกันไปมาได้สักพักแล้วชายที่ถูกมัดก็พูดขึ้นมาบ้าง พวกท่านไม่ได้หลงทางหรอก แต่ที่ตรงนี้มีค่ายกล ชายฉกรรจ์หัวหน้าหันมาถามด้วยเสียงดัง ฮะ เจ้าว่าอะไรนะค่ายกล ใช่แล้วพวกท่านสังเกตไหมต้นไม้พวกนี้มันเรียงเป็นวงวนที่คดเคี้ยวจากภายนอกเข้าใน นั่นทำให้เราถูกหลอกให้เดินตามขอบจะถูกนำไปในทิศทางหมุนเรื่อยๆชายที่ถูกเชือกมัดไว้มองไปทางต้นไม้ที่ยืนต้นคู่กัน เจ้าของค่ายกลวางต้นไม้คู่แบบตรงนั้นมันสมมาตรหันหน้าเข้าหากันตามแนวตั้ง ทำให้เกิดภาพสะท้อน พวกเราที่เดินอยู่กลางเส้นจะเห็นทางซ้ำและคิดว่าเดินตรงไป แต่จริงๆทางถูกแยกออกด้านข้าง เขามองไปที่กิ่งไม้ที่พาดซ้อนกันเหมือนซุ้ม ตรงนั้นคือประตูธรรมชาติซ้อนกันเป็นชั้นๆทำให้มีจุดที่เหมือนทางออกแต่จริงๆเป็นทางตัน ต้นไม้หลักแต่ละต้นห่างประมาณ 6-12 ชือ 2-4 เมตรและใช้การทางเดินแคบๆนั่นสร้างวังวน ผู้วางค่ายกลนี้ไม่ธรรมดา ชายฉกรรจ์ฟังงงๆแต่ก็พูดเสียงดังใส่ เจ้ารู้ เจ้าก็ช่วยพวกเราออกไปให้ได้สิวะ ชายถูกเชือกมัดหัวเราะเบาๆช่วยทำไมพวกท่านจะจับข้าไปขายเป็นทาส ถ้าให้เลือกต้องทรมานชั่วชีวิตข้าขอเลือกตายที่นี่พร้อมพวกท่านดีกว่า หัวหน้าชายฉกรรจ์เข้าไปชกท้องเขาหนึ่งทีแรงๆจนทรุดด้วยความไม่พอใจ ทันใดนั้นก็มีลมพัดต้นไม้ทั้งหมดไหวแล้วมีเสียงหนึ่งลอยมาตามลม แล้วเจ้าเห็นอะไรอย่างอื่นอีกไหม ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนตกใจจะโกนเสียงดังและถือดาบมั่นใครออกมาเดี๋ยวนี้นะ ชายถูกเชือกมัดยิ้มบางๆแล้วตอบเจ้าของเสียงนั้นว่า เจ้าวางต้นสูงที่มีโคนแข็งตั้งแนวด้านนอกเป็นเสากรอบเพื่อบดบังท้องฟ้าและดวงดาว ส่วนชั้นกลางเป็นต้นที่กิ่งย้อยต่ำทำเป็นซุ้มอุโมงค์ ชั้นล่างเจ้าใช้พุ่มไม้จัดให้เป็นแนวเพื่อบิดเบือนมุมมองฝังซ่อนเส้นทางจริง เสียงลอยตามลมนั้นถามกลับมา มีอีกไหม ชายถูกมัดยิ้มแล้วตอบไปว่า หมอกพวกนี้เจ้าขุดบ่อตื้นๆหลายจุด ข้าขอเดาว่าบ่อนี้น่าจะซ่อนอยู่ใต้กลุ่มหินหรือรากไม้พวกนี้นี่แหละ เจ้าวางจุดให้น้ำค้างหยดรวมกันที่บ่อนี้แล้วใช้สมุนไพรที่ให้ควันเย็นเมื่อโดนน้ำเย็น น่าจะใช้ใบหมอกโบราณใช่ไหมล่ะ เสียงตามลมหัวเราะดีใจ เก่ง เก่งมากข้าขอชื่นชมเจ้า ชายเชือกมัดหัวเราะตาม แต่นี่เป็นแค่ค่ายกลชั้นนอกถ้าเข้าไปชั้นกลางหรือชั้นในบางทีข้าอาจจนปัญญาแล้วก็ได้ ทันใดนั้นชายฉกรรจ์สองคนก็ล้มสลบหมดสติ ผู้ที่ก้าวออกมาคือชายวัยรุ่นอายุไม่น่าเกิน 18 ถึง 19 ปีหน้าตาหล่อเหลาผิวขาวผมสีดำยาวสลวยสวมใส่ชุดสีขาวเรียบง่าย เจ้ามีนามว่าอะไร หลินเซียนเข้าไปแก้เชือกให้ชายผู้นั้นมองหลินเซียนแล้วก้มศีรษะคำนับเพื่อแสดงความขอบคุณ ข้าชื่อหลินเยเว่เจ้าล่ะ หลิน ใช่ข้าแซ่หลิน หลินเซียนเดินเข้าไปใกล้เขาและพิจารณามองใบหน้า เขาหน้าคล้ายพ่อของข้าจริงๆนั่นแหละ ข้าเองก็แซ่หลิน หลินเยเว่พูดต่อเจ้าหล่อมากขนาดนี้ข้าไม่เคยได้ยินเลยว่าสกุลหลินจะมีผู้มีรูปโฉมปานนี้มาก่อนที่เคยเห็นมาก็ไม่ต่างจากวัวไถนาทั้งสิ้น หลินเซียนไม่ได้สนใจบางทีอาจเพราะเขาถูกทุกคนชมว่าหล่อมานาน200 กว่าปีจนชินแล้วเขาจึงถามต่อ ทำไมเจ้าถูกโจรพวกนี้จับ ข้าเป็นบัณฑิตกำลังจะไปสอบราชการที่เมืองหลวงแล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละ หลินเซียนปัดฝุ่นเสื้อผ้าให้เขา เข้ามาพักอาบน้ำกินข้าวทานยาที่บ้านข้าก่อน แล้วหลินเซียนก็จูงมือเขาฝ่าค่ายกลเข้าไปในกระท่อมเล็กๆที่พักของเขาใจกลางป่าลึก หลินเยเว่เห็นค่ายกลชั้นกลางและชั้นในที่ซับซ้อนยิ่งกว่าชั้นนอกเยอะเขาก็คิดในใจ หากเขาประสงค์จะขังข้าไว้ณที่นี้เกรงว่าคงต้องผ่านไปอีกหลายปีกว่าจะหลุดพ้นข้ายกละนี้ได้ ชั้นในนี้มีจัดวางเป็นวงแหวน8ทิศด้วยหินแผ่นจารึกอักขระวางตามทิศทั้ง8ห่างจาก15ถึง29เป็นระยะเท่ากันหมด ชายผู้นี้มิใช่คนธรรมดา ความสามารถล้ำเกินวัยนักหลินเยเว่ไม่รู้ว่าจริงๆหลินเซียนอายุ210ปีแล้ว แต่ในใจหลินเซียนกลับมีแค่เพียงความดีใจเพราะเขาไม่เคยเจอคนสายเลือดสกุลหลินเดียวกับเขาเลยตั้งแต่เกิดนอกจากท่านพ่อและท่านย่าของเขาเท่านั้นเอง พอมาถึงที่กระท่อมหลินเซียนทำอาหารง่ายๆให้หลินเยว่กินเขาหิวมากกินถึง3ชามไปอาบน้ำลำธารแล้วมาให้หลินเซียนทานยารอยฟกช้ำตามตัวให้พอตกค่ำเขาก็นั่งพูดคุยกัน หลินเซียนบ้านเจ้าอยู่ที่ไหน หลินเยเว่พำนักอยู่ชนบทชายแดนแคว้นเยี่ยน หลินเซียนโหเดินทางมาไกลมาก หลินเยเว่ ถูกแล้วจากบ้านเรือนอันเงียบสงบของข้าลัดเลาะผ่านเทือกเขาจนถึงนครหลวงแห่งแคว้นชิวระยะทางก็ราว 1,500 ลี้ 750 กิโลเมตร หลินเซียนทำไมเจ้าอยากเป็นขุนนาง หลินเยเว่ ข้าปรารถนาจะพิสูจน์ซึ่งความสามารถของตนว่าลมในใจข้ายังพัดได้แรงเพียงใดก่อนที่ฟ้าจะพัดมันไปเอง เขาแบมือทั้งสองข้างของเขาแล้วพูด ข้าชอบอ่านเขียนมาตั้งแต่เด็กแม่ข้าขายกระบือตัวหนึ่งสนับสนุนให้กระบืออีกตัวเช่นข้าได้ออกเดินทางมาสอบแต่เงินนั้นน้อยนักข้าจึงใช้ปลายพู่กันเลี้ยงชีวิตเขียนอักษรแลกข้าวมาตลอดทาง หลินเยเว่ไม่เอ่ยปากขอเงินกับหลินเซียนเพราะเขามองกระท่อมเก่าๆนี้แล้วชายผู้นี้คงมีฐานะเช่นเดียวกับข้าไม่ต่างกันสกุลหลินนี้มีแต่ชาวนาชาวไร่ไม่ก็เป็นพลทหารชั้นเลวไม่เคยมีใครได้ดิบได้ดีมาก่อน หลินเซียนรู้สึกชื่นชมในปณิธานของเขาแต่หลินเยเว่ก็ถามซ้ำมาอีกครั้งด้วยความไม่เชื่อ เจ้าแซ่หลินจริงหรือหรือเพียงยืมชื่อผู้อื่นมาบังหน้า หลินเซียนหัวเราะแล้วเขาก็เล่าเรื่องท่านพ่อของเขาที่เป็นพลทหารแคว้นเจ้าที่ตายไปนานแล้วรวมถึงท่านย่าของเขาซึ่งหลินเยเว่ก็ฟังแต่เขาก็ไม่คุ้นชื่อของท่านย่าและท่านพ่อของหลินเซียนเลยแม้แต่น้อยเอาไว้ข้ากลับบ้านจะลองถามท่านย่าดูดีกว่าพ่อของหลินเยเว่ก็ตายไปแล้วเช่นกัน แต่เขาก็รู้สึกเชื่อว่าหลินเซียนคือคนสกุลเดียวกับเขา6 ใน 10 ส่วน เหตุใดเจ้าจึงอยู่เพียงผู้เดียวนะที่กลางพงไพรห่างไกลเช่นนี้ อ๋อ ข้ามาฝึกปรุงยาสมุนไพรที่นี่ เจ้าเห็นไหม สถานที่นี้พลังหยินหยางสมดุลดีสมุนไพรจึงมีมากพอที่จะให้ข้าทำผิดพลาดได้บ่อยๆแห่ๆหลินเซียนยิ้มเขินๆเจ้าถ่อมตนเกินไปแล้วเรื่องไข้กลกลับอบรับเจ้าเหมือนศิษย์แห่งสวรรค์นั่นมิใช่ระดับอาจารย์แล้วหรือ หลินเซียนหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าเจ้าเป็นคนแรกในชีวิตที่ชมข้าเพราะสมัยก่อนข้ามันโคตรกากแบบสุดๆแค่10 ปีที่แล้วข้าบังเอิญโชคดีได้อาจารย์เก่งเฉยๆเลยพอได้วิชาจากท่านมาบ้าง อื้อหือเจ้าฝึกมาตั้งแต่ยังเยาว์เพียง8-9 ขวบข้าพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมวิชาค่ายกลของเจ้าไม่ใช่เล่นๆหลินเซียนยิ้มแห่ๆไม่กล้าตอบหลินเยเว่ว่าจริงๆเขาอายุ210 ปีแล้ว ทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานก่อนจะแยกย้ายกันไปเข้านอนซึ่งทั้งคู่ตกลงกันว่าหลินเซียนจะเดินทางไปเป็นเพื่อนส่งหลินเยเว่ถึงเมืองหลวงแคว้นชิวหลินเยเว่มองว่าไปกันสองคนย่อมปลอดภัยกว่าไปคนเดียวไม่งั้นอาจเจอโจรป่าเหมือนวันนี้อีก